นี่นะครับเดี๋ยว แบตซีเอาห้อยไปตรงนี้เนาะพี่น้อง นี่นะผม สวัสดีครับผมแบทบรรทมครับผมผู้ใดนะครับที่มีปัญหาเรื่องหนูเข้าไปกัดสายไฟในห้องเครื่องรถยนต์นะครับบางทีเขาจอดรถถิ่มไว้จังซี่เนาะพี่น้องบ่ได้ใช้งานโดนนะครับมีหนูขึ้นไปเฮ็ดรังมีแมงสาบนะครับผมมื้อนี้นะครับหมดปัญหานั้นแน่นอนนะครับเพราะว่าแบทสิพาเฮ็ดนะครับน้ำยาไล่หนูไล่แมลงสาบเนาะพี่น้องโดยการที่สิใช้แมสนี่นะครับแมสเก่าที่เราใช้แล้วนะพี่น้องนี่นะครับเดี๋ยวผมสิเอามาเฮ็ดเป็นน้ำยาเนาะเป็นถุงเนาะพี่น้องเนาะเอาไปห้อยไว้ในห้องเครื่องนะครับสิมีส่วนผสมอีหยังแน่เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมในคลิปเนาะพี่น้องแต่ว่าก่อนรับชมคลิปนะครับเป็นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำแน่เด้อพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งในคลิปเลยครับ โอเคนะครับพี่น้องตอนนี้นะครับ อ่าเป็นวิธีการเฮ็ดเนาะพี่น้องอุปกรณ์ที่เราสิมีนะครับก็คือตัวนี้เป็นน้ำยาเดทตอลนะพี่น้องเดทตอลนะครับเป็นอ่าผลิตภัณฑ์ที่ อ่าสำหรับฆ่าเชื้อโรคเพราะกลิ่นเพิ่นจะแรงเนาะพี่น้อง นี่นะครับ ผลิตภัณฑ์เดทตอลเนาะแล้วก็ จะมีเป็นทิชชู่นะครับทิชชู่เป็นแผ่นจั่งซี้ก็ได้แล้วก็มาพับเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้องนี่ นะครับผม แล้วก็จะมีแมสนะครับแมสเก่าที่เราใส่แล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการเฮ็ดเลยเนาะพี่น้อง ตอนแรกเดี๋ยวเราจะ ดึงสายแมสตัวนี้ออกกัน นี่นะครับ แล้วเราก็จะมาตัดตรงนี้นะครับ นี่นะครับตัดตรงนี้ออกนะพี่น้อง นี่นะครับ ข้างในจะเป็น เป็นสองชั้นจั่งซี้เนาะพี่น้องมันจะเป็นถุงลักษณะถุงนะครับ ดึงออกจุด นี่นะครับจะได้ถุงประมาณนี้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ใส่น้ำยาเอ่อน้ำยาเด็ดต่อนะพี่น้องเนาะเทลงไปเลยนะครับ กลิ่นแห้งๆนะครับพี่น้อง กลิ่นเขาเนี่ยครับสิเฮ็ดให้หนูบ่กล้าเข้าไปนะครับเพราะมันจะเหม็น สำหรับหนูจะเหม็นแห้งนะครับเราก็นำเอาตัวนี้นะครับลงไปชุบ นี่ครับเอาทิชชู่ที่เราอันนี้ไว้ชุบนะครับ ให้ทิชชู่ดูดซึมเอาน้ำยาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพับให้เบิ่งอีกอันหนึ่ง ครับชุบใส่กันเลย หลังจากนั้นนะครับเราจะเอาตัวสำ อ่า ตัวทิชชูที่ชุบน้ำยานะครับ ลงไปในถุงนะพี่น้อง นี่นะครับ นี่เนาะ ชึบ นี่นะครับ แล้วเราจะใส่เชือกตัวที่เราตัดออกนี่นะครับ ในการมัด นี่นะครับ นี่นะพี่น้อง นี่ถือเป็นการเสร็จนะครับเฮ็ดง่ายแฮงนะครับพี่น้อง เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราสิเอาเข้าไปแขวนไว้ตามห้องเครื่อง หรือตรงที่เราคิดว่าหนูอยู่นะ แต่ว่ามื้อนี้นะครับแบตสิเอาไปแขวนไว้ในห้องเครื่องรถยนต์นะครับ เพื่อที่สิไล่หนูนะครับ รับรองหนูได้กลิ่นบ่กล้าเข้ามาแน่นอนนะครับพี่น้อง โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปแขวนกันครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราสิเอาไปวางนะครับ ตามจุดที่เราคิดว่าหนูมันสิมาเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวแบตสิเอาห้อยไปตรงนี้เนาะพี่น้อง นี่นะผม เป็นจั่งใดแน่พี่น้องนะครับสำหรับ อ่า ถุงน้ำยาไล่หนูในห้องเครื่องรถยนต์นะครับพี่น้อง สามารถเฮ็ดตามได้นะครับ เพราะว่าแบตลองเบิ่งแล้วนะพี่น้อง คือได้ผลจริงๆนะครับ จากที่เคยเราเคยเห็นร่องรอยของหนูที่อยู่ในห้องเครื่องก็บ่มีนะครับพี่น้อง แมงสาบจั่งซี้ก็บ่มีนะครับพี่น้อง หวังว่าพี่น้องนะครับจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับบ่มากก็น้อยนะครับ ไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำแหน่เด้อคลิปหน้านะครับแบตสิเฮ็ดคลิปอิหยังอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้เด้อพี่น้องเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ